สวัสดีแม่ปานิโมน้อยของพี่วันนี้เราจะมาทำบัวลอยธัญพืชกันนะจ๊ะวัตถุดิบของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีเป็นบัวลอยสำเร็จรูปนะคะมีนมมีครีมมีเกลือมีน้ำตาลมีน้ำที่สำคัญนะคะแล้วต้องมีหม้อด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมปลั๊กไฟค่ะเอาล่ะแม่ปานิโมน้อยขั้นแรกเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะจ๊ะต่อมาแล้วก็เอาบัวลอยเทลงไปจ้ะแน่นอนว่ากูไม่ปั้นเองแน่นอนค่ะกูขี้เกียจค่ะซื้อแบบสำเร็จมาเลยค่ะเรียบร้อยจบแล้วเราก็เอาลงไปเลยนะคะแล้วก็รอน้องสุกค่ะจ้าเอ๋สุกหรือยังแบบนี้เรียกสุกหรือยังเอาล่ะเอาเป็นว่าเราจะทิ้งเอาไว้อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งนะคะระหว่างนี้เราก็จะไปเตรียมน้ำเอาไว้นะคะเพื่อที่เสร็จแล้วเราจะได้เอาน้องไว้ตรงนี้น้องบัวลอยสุกแล้วทีนี้ก็เทน้ำออกได้เลยนะจ๊ะแล้วเราก็จะเอาบัวลอยของเรานะลงไปแช่กันในน้ำอุณหภูมิห้องที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ตามนี้เลยนะจ๊ะนั่นแหละตามนั้นถึงคราวที่ต้องทำน้ำบัวลอยแล้วอันดับแรกต้องเปิดหม้อก่อนเลยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทครีมลงไปกะเอาเลยจะเอาเท่าไหร่ก็กะเอานะจ๊ะต่อมาก็ผสมนมลงไปนะคะพร้อมกับครีมเลยนะคะเป็นยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรไม่รู้สปอนเซอร์ต้องเข้าได้แล้วโลโก้ชัดเจนมากเลยนะจ๊ะเมื่อน้องทั้งสองสุกได้ที่แล้วนะคะแต่ชิมแล้วมันก็ยังไม่อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องเติมเติมอะไรน้ำตาลเย่เอาไหนชิมซิรสชาติเป็นไงหลังจากเติมน้ำตาล
Organic, yeah.
เราก็ต้องเติมเกลือลงไปจ้ะเพื่อที่จะให้มีความเป็นกะทิให้ได้มากที่สุดนะคะเติมลงไปเลยเติมแบบนี้ถูกไหมจริงๆเติมแบบนี้ไม่ถูกนะคะต้องเติมอย่างนี้นะคะใส่มือและค่อยๆเขย่านิดนึงเขย่าก่อนนะคะเป็นการเสกโมนลงไปอ่าเหลือเหลือทำง่ายโยนทิ้งแม่งเลยถึงเวลาชิมกันแล้วจ้ะแม่ปานิโมน้อยของพี่รสชาติออกมานั้นผลปรากฏว่า แบบอ่ะเพลินแล้วตอนนี้กูเริ่มอร่อยแล้วกูมีความรู้สึกว่ากูทำให้มันเหมือนน้ำกะทิได้มึงกูเก่งเก่งเก่งเวอร์นี่นะคะดีเยี่ยมค่ะยกมือเยี่ยมค่ะใกล้จบแล้วแม่ปันนิโมน้อยของพี่อดใจรอนิดนึงเทน้ำบัวลอยออกที่เราแช่เอาไว้หลังจากนั้นก็เอาไปต้มในน้ำกะทิของเราเลยนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลยแม่ปันนิโมน้อยทีนี้เราก็เทใส่ถ้วยแล้วเราก็มาชิมกันจ้ะ
ไหนมาลองชิมซิ ว่ามันจะอร่อยมากน้อยเพียงใด กูดูในสูตรมาเขาเอาครีมกับนมมาผสมกัน กูก็เอ๊ะ แล้วเอามีเกลือกับน้ำตาลมาทำไมนะ สรุปคือกะทิ มึงซื้อกะทิมาเลยจบอาชิมซิ วิแต่มัน อืม มันก็จะมีความแบบแม่สีเรือนพะเนาะ หอมเด้อ ชื่นใจ มันดี อร่อยเลิศเลอ perfect ประเสริฐสุดยอด อลังการ งดงามมาก กูปรุงรสชาติได้เหมือนกะทิเป๊ะ เหมือนกะทิเป๊ะๆเลย ว่าไม่ได้ ใครบอกกูทำกับข้าวไม่เป็น ตบปากสามที